สวัสดีครับนักเรียน หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราเรียน ทฤษฎีบทของเดอมัวใช่ไหมครับ ซึ่งเดอมัวจะเป็นการที่ช่วยให้เราคิดกรณีที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนยกกำลังเยอะๆใช่ไหมครับ สูตรของเดอมัวว่ายังไงเดี๋ยวทวนก่อนนิดนึงนะครับ เนี่ยสูตรของเดอมัวเขาบอกว่าแบบนี้ z ยกกำลัง n เท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n theta บวก i sin n theta ใช่ไหมครับ คือตัวนี้เอ่อ n เนี่ยจะต้องอยู่ใน z ด้วยนะครับ จะต้องเป็นจำนวนเต็มเนาะ เราก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วหลายข้อนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ค่อยถามทีหลังนะครับ หรือว่า direct มาส่วนตัวก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูหน้า ยี่สิบแปด ครับ หน้า ยี่สิบแปด เนาะ อันนี้จะเป็นอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะพาทำก่อนหนึ่งข้อนะ และที่เหลือจะให้ทำเอง เขาบอกว่าจงหาค่า r และ theta ก็คือหาค่า r ครับ r คือระยะทางใช่ไหมหรือ absolute ใช่ไหม และอีกอันหนึ่งคือหามุม มุม theta นะครับที่เป็นไปได้เนาะ โอเค เขาบอกว่าสมการนี้ครับ สมการนี้ r cos theta บวก i sin theta เนี่ย เออ อันเนี้ยดูแล้วมันเป็นอะไรครับ เป็นเชิงขั้วใช่ไหมครับ มันบอกว่าเท่ากับอันนี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราต้องหาค่า r ให้ได้ครับ แล้วก็ต้องหาค่า theta ให้ได้เนาะ มันก็ไม่ยากครับนักเรียน เราก็ทำจากนี่ไง มันเท่ากับอันนี้ใช่ไหม เราก็จับตัวนี้มาหาค่า r แล้วก็หาค่า theta มันก็ไม่ยากแล้วใช่ไหม เอาค่า r หายังไงครับ r เท่ากับ root หนึ่งกำลังสองบวกด้วยลบ อันนี้นะครับ ลบ i root สามเนี่ย มันก็คือเท่ากันกับลบ root สาม i นั่นแหละนะ แสดงว่า y เนี่ยคือลบ root สามนะครับ แล้วก็ใส่ลบ root สามกำลังสองแบบนี้ครับ r ก็จะเท่ากับ root หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบ root สามกำลังสองลบกำลังสองได้บวก root สามกำลังสองได้สามก็บวกสามกลายเป็น root สี่แสดงว่า r คือถอดออกมาได้สองครับ ต่อไปหา theta จากอะไรนะจำได้ไหม จาก tan theta ใช่ไหมครับ เท่ากับ y ส่วน x เนาะ ทีนี้ y คือ y คือลบ root สาม x คือหนึ่งใช่ไหม x เป็นบวก y เป็นลบ quadrant ไหนนะนักเรียนนะ x เป็นบวก y เป็นลบเนี่ยดูวงกลมนะครับ บวกบวก ลบบวก ลบลบ แล้วก็บวกลบ บวกลบแสดงว่าเป็น quadrant ที่สี่เนาะหักนิ้วยังไงให้เป็นสามนิ้วกับหนึ่งนิ้วครับสามนิ้วกับหนึ่งนิ้ว ก็คือหกสิบองศาใช่ไหมแต่มันเป็นหกสิบใน quadrant ที่สี่ครับ เดี๋ยวว่าให้ดูหกสิบใน quadrant ที่สี่ หกสิบ ใน quadrant ที่สี่ ตรงนี้ ไม่ใช่สิ หกสิบ quadrant ที่หนึ่งอยู่นี่ หกสิบ quadrant ที่สี่อยู่นี่ ใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้ มันอยู่ตรงนี้แน่ๆ ซึ่งตรงนี้มันคือสามร้อยองศาใช่ไหมครับ อันนี้คือสองพายเนาะ อันนี้ลบมา อันนี้ลบมาด้วยพายส่วนสามเนาะ พอลบหกสิบ ก็จะกลายเป็นสองพายลบพายส่วนหก เอ้ยพายส่วนสาม สาม สอง หก ลบหนึ่ง ถ้าคิดไม่ทันก็อย่างนี้ คูณสามคูณสามอันนี้นะ หกลบหนึ่งก็ได้ห้าพายส่วนสามนะครับ แต่ถ้าใครตอบทีต้าเป็นห้าพายส่วนสาม จบเนี่ย จบเลยนะครับ คือผิดแน่ๆ เพราะเราไม่อ่านเงื่อนไข เงื่อนไขคือตรงนี้ ทีต้าต้องมากกว่าสองพาย และน้อยกว่าหกพาย อะไรคือสองพายกับหกพายเนี่ย มันคืออะไรครับ อ่ะดูสองพายอยู่ตรงไหนทีนี้ นักเรียนครับสองพายอยู่ตรงนี้ ถ้าสามพายล่ะสามพายก็อยู่นี่ใช่ไหมสี่พายอยู่นี่ห้าพายอยู่นี่ และหกพายก็อยู่นี่ แปลว่าในวงกลมรอบเดียวอะตอบไม่ได้แน่นอน จะตอบจะตอบห้าพายส่วนสามเนี่ยไม่ได้แน่นอน เพราะว่าห้าพายส่วนสามมันยังไม่ถึงสองพายเลย ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันต้องเอาของรอบที่สองกับรอบที่สามมาตอบเนาะ รอบที่สองคือตัวนี้ คือกรณีสี่พายแล้วก็คิดง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นสี่พายลบด้วยพายส่วนสามเหมือนกันครับ สี่ สาม สิบสอง ลบหนึ่ง เหลือสิบเอ็ดพายส่วนสาม แสดงว่าทีต้าเท่ากับสิบเอ็ดพายส่วนสาม กับอีกอันนึงคือใครครับ มันหกพายเนาะ มันก็เป็นหกพายลบพายส่วนสาม สาม หก สิบแปด ลบหนึ่ง เหลือสิบเจ็ด ก็จะเป็น สิบเจ็ดพายส่วนสามครับ นี่ทีต้าจะมีสองคำตอบนี้ครับนักเรียน โอเคไหมเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะตอบห้าพายส่วนสามไม่ได้ครับ หรือสามร้อยองศาเนี่ยตอบไม่ได้ เพราะว่าสามร้อยองศามันยังไม่ถึงสองพายเลย สองพายมันสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ แปลว่ามันต้องมากกว่านั้น และจะต้องไม่เกินหกพาย โอเค ก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้สองตัวนี้ คือสิบเอ็ดพายส่วนสามกับสิบเจ็ดพายส่วนสามเนาะ ค่า r ก็ได้ละ นี่คือ r แล้วก็นี่คือ theta จบแล้วครับข้อนี้ ต่อไปทีนี้ข้อสองครูจะให้นักเรียนทำเองนะครับ homework และข้อสาม ข้อสามก็จะให้ทำเองเหมือนกันนะ แต่ข้อสามเนี่ย เราจะทำได้ไหม เราเอาตัวนี้มาดูก่อน เดี๋ยวครูจะไกด์ให้นิดนึง ดูที่ r นะครับ คือจริงๆ อันเนี้ยถ้าดูจริงๆ แล้วมันเป็นเดอมัวใช่ไหม เพราะว่ามันกำลังสองมันก็ได้เอาสองมาคูณ แล้วก็เอาสองมาคูณใช่ไหม โอเคนะครับ ทีนี้วิธีคิดนะครับ เราก็เอาลบหนึ่งลบ i เนี่ยแหละ มาหาค่า r ก่อนครับ r คือเท่าไหร่ครับ root เอ่อลบหนึ่งกำลังสองบวกกับลบหนึ่งยกกำลังสองเนาะ มันจะได้เท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งก็คือรูทสองนั่นเอง นักเรียน ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเราทำเป็น r ไม่ได้ เพราะว่ามันเริ่มที่ r กำลังสอง แปลว่าไอ้ก้อนนี้มันเป็นการคิดของ r กำลังสองเช่นกันครับ แสดงว่า r กำลังสองเนี่ยได้รูทสองครับ แต่เขาถามอะไรครับโจทย์เนี่ยเขาถาม r เดียวใช่ไหม r กำลังสองได้รูทสองแล้ว r เดียวมันจะเท่ากับอะไรล่ะ ใช่ไหมครับ งงไหมเนี่ยอ่ะครูคิดง่ายๆไอ้ครูพาคิดง่ายๆ r กำลังสองเท่ากับรูทสองคือสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมจำได้ไหมที่ครูเคยสอนไป อันนี้กำลังหนึ่งอันนี้กลที่สองใช่ไหม ข้างบนอยู่ข้างในใช่ไหมข้างล่างอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยจำได้เนาะอันเนี้ย ทีนี้ r กำลังสองได้เท่านี้เราอยากได้ r เดียวครับเราอยากได้ r เดียวก็ต้องใส่รูทใช่ไหมครับ ใส่รูทครอบทั้งสองอันแบบนี้ รูท รูท r กำลังสองก็เลยเหลือ r ครับ ทีนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับสองกำลังหนึ่งส่วนสองทีนี้รูทตัวที่อยู่ข้างนอกครับ มันจะมาเปลี่ยนอีกอ่ะครูเขียนอย่างนี้ก็ได้รูทอย่างนี้ก็ได้ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวนี้ครับจำนะข้างบนอยู่ข้างในข้างล่างอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะอย่างนี้นะนี่ข้างข้างในนะข้างนอกคือเลขสองนะครับ ข้างบนอยู่ข้างในใช่ไหมหนึ่งส่วนสองข้างล่างอยู่ข้างนอกส่วนสองแบบนี้ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะเอ่อตัวนี้ครับ ตัวส่วนสีแดงนี้มันคือการหารใช่ไหมครับ มันเป็นเศษซ้อนใช่ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะกับเศษเป็นส่วนสองเฉยๆสองส่วนหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสองพอคูณก็เลยได้สองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ครับ นี่แสดงค่า r คือสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่เปลี่ยนให้มันเป็นรูทเหมือนเดิมครับ ใส่รูทข้างบนอยู่ข้างในคือหนึ่งข้างล่างอยู่ข้างนอกแบบนี้ แต่สองกำลังหนึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ก็ลบออกครับ นี่ก็จะได้กรณที่สี่ของสองครับ โอเคเนาะทีนี้ทีต้าทีต้าทำยังไง ให้เราไปคิดเองนะ แต่ก็ไกด์ให้นิดนึง มันก็ไม่ยากหรอกจริงๆอะนะ มันทำอย่างนี้ แทน แทนอะไรครับ แทนสองทีต้าใช่ไหม จะเท่ากับอะไรครับ y ส่วน x ใช่ไหม y คือลบหนึ่งส่วน x คือลบหนึ่งแสดงว่าเป็นลบทั้งคู่ แปลว่ามันอยู่ควอดแรนต์ที่สามนะนักเรียน ทีนี้แทนอะไรได้หนึ่งก็คือแทนสี่สิบห้าแต่เป็นสี่สิบห้าของของควอดแรนต์ที่สามนะ เพราะว่ามันบอกว่าไม่เกินหนึ่งรอบนะครับ คือไม่เกินสองพายนะและทีนี้ถ้าสองเท่าเป็นเท่านั้นแล้วอันเดียวจะเป็นเท่าไหร่ งงไหม เช่น เช่นแทน เอ่อ เทนสองทีต้าเนี่ย อ่ะครูเอาไซน์ดีกว่าเนาะ ไซน์เก้าสิบเนี่ยได้อะไร ไซน์เก้าสิบได้ ไซน์เก้าสิบได้หนึ่งใช่ไหม ไซน์เก้าสิบได้หนึ่งแต่ทีนี้ถ้าครูอยากได้แบบนี้ ไซน์สองคูณกับสี่สิบห้าแบบนี้ มันก็ได้หนึ่งเท่ากันใช่ไหม แต่ถ้าครูอยากได้ มุมของสี่สิบห้าอันเดียวอะ ครูก็ต้องทำยังไง ก็ต้องทำยังไงก็เอาสองไปหารใช่ไหมครับ เข้าใจไหมเนี่ย ก็แสดงว่า ครึ่งหนึ่งอะครับ ของสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ อืมมันต้องทวนยาวเลยอะจำได้ไหมครับในในตรีโกณมิติเดี๋ยวเอางี้ก่อน อย่างนี้อย่างนี้นะ เดี๋ยวทวนให้ก็ได้ เดี๋ยวทวนให้ก็ได้ คือถ้ามันเป็นแบบนี้ ครูพาทำให้มันจบเลยก็ได้ไปอ่ะ จะได้ไม่ยากเนาะ พาทำเลยก็ได้ นะครับ ดูนี่นะ แทน สองทีต้าเนี่ยเท่ากับอะไรครับ เท่ากับลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ลบลบเนี่ยลบทั้งคู่เนี่ยมันอยู่ควอดแรนต์ที่สาม ซึ่งมันก็คือหนึ่งแทนอะไรได้หนึ่งล่ะก็คือแทนสี่สิบห้าใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นพายส่วนสี่แต่ว่าตัวนี้เป็นพาย แล้วมันมันวิ่งบวกมาอีกพายส่วนสี่ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นพายบวกพายส่วนสี่ สี่หนึ่งสี่บวกหนึ่งเป็นห้าเป็นห้าพายส่วนสี่ แสดงว่ามุมสองทีต้าเนี่ยเท่ากับห้าพายส่วนสี่ เราอยากได้ทีต้าเดียวเราก็ต้องย้ายสองไปหารใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นห้าพายส่วนแปดแบบเนี้ย ย้ายสองไปหารตรงนี้ จบเนี่ยคือมุมทีต้าได้ห้าพายส่วนแปดแล้วก็ r คือกลที่สี่ของสองนะครับ นี่ กับนี่นะ โอเคประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ ครูผ่านนะครับเรื่องนี้ สรุปการบ้านเรามีแค่ข้อสองนะให้ไปทำเองนะครับไม่น่ายากเนาะทำเหมือนคล้ายๆข้อหนึ่ง ทีนี้เรามาดู ข้อสี่ครับ จงเขียนกราฟ ของเซตของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ อันนี้ เอ อาร์ จี อ่านว่าอะไรครับ เอ อาร์ จี อ่านว่า argument นะครับ argument argument คือมุมครับ argument คือมุมหรือ theta อะไรแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า argument ของ z ก็คือ argument ของจำนวนเชิงซ้อนเท่ากับ pi ส่วนสี่ คืออะไรอะ pi ส่วนสี่ มุมไหนที่มีค่าเท่ากับ pi ส่วนสี่นั่นแหละครับคือคำตอบ โอเคไหม แสดงว่าเวลาเราวาดกราฟพายส่วนสี่ทำยังไงพายส่วนสี่ก็คือกี่องศาสี่สิบห้า สี่สิบห้ามันอยู่ไหนล่ะก็วาดเข้าไปครับก็ลากไปเลยนี่ไง นี่ไงสี่สิบห้าจบแล้วทีนี้มันวิ่งเป็นยังไงวิ่งไปทางนี้นี่วิ่งไปทางนี้เอา นี่ต้องเขียนแบบนี้เพราะว่ามันวิ่งขึ้นข้างบน นะครับ มันจะได้กราฟที่เป็น y เท่ากับ x ครับเพราะอะไรถ้า x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นสอง x เป็นสาม y เป็นสามแบบนี้นะครับ นี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็เขียนกำกับไปหน่อยครับว่าตรงนี้คือพายส่วนสี่ครับ โอเค จริงๆไม่ต้องเขียนคำว่า y เท่ากับ x ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้อยากบอกให้รู้เฉยๆนะ เพราะว่าสี่สิบห้าองศามันอยู่กึ่งกลางพอดีอะครับ ถ้า x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นสอง x เป็นสาม y เป็นสามแบบนี้มันจะไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ต่อไป argument เอ่อ z เท่ากับลบ พายส่วนสองติดลบต้องวิ่งขึ้นข้างบนหรือวิ่งลงข้างล่าง และติดลบพายส่วนสองคือติดลบกี่องศา ติดลบกี่องศาครับ ติดลบเก้าสิบใช่ไหมแสดงว่าต้องมาอย่างนี้ นี่แหละคือติดลบพายส่วนสอง ทีนี้เส้นที่ได้จะอยู่ตรงไหนครับ ก็อยู่ตรงเส้นเก้าสิบองศาไงครับก็คือตรงนี้ไงนี่ นี่ได้ตรงนี้ครับเนี่ยเรียบร้อยเสร็จละ เข้าใจไหมเนี่ย คือวาดมุมเฉยๆครับ argument ของ z argument คือมุมไหนที่มีค่าเท่ากับติดลบพายส่วนสอง เอางี้เส้นไหนดีกว่าเส้นไหนที่ทำให้มุมมีค่าเท่ากับติดลบพายส่วนสอง นะครับประมาณนี้ อ่ะผ่านนะ ต่อไปทีนี้มาดู อันนี้ argument ของ z ที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าพายนักเรียน มากกว่าศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงไหนครับ ศูนย์องศาอยู่ตรงไหนนี่ไงศูนย์องศา แล้วพายอยู่ตรงไหนนี่ไงครับพายอยู่ตรงนี้ มันบอกว่าจะต้องมากกว่า มากกว่า มากกว่าเนี่ยมีเท่ากับไหมครับไม่มีต้องเป็นเส้นทึบหรือเส้นประครับ ต้องเป็นเส้นทึบใช่ไหม คือมันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยมันต้องวิ่งแบบนี้ นะครับ แล้วเส้นเนี่ยเอาเส้นไหน เส้นคือพอเส้นมันมาแตะแตะตรงไหนก็คือแตะตรงนี้ แตะตรงเส้นนี้ครับเส้นแกน x ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราต้องทำอย่างนี้ ตรงนี้ต้องเป็นเส้นประนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า มันไม่ได้เท่ากับไงครับ มันมันมากเอ้ยมันมากกว่ากับน้อยกว่าเฉยๆนะครับ ทีนี้เวลาระบายเวลาระบายต้องระบายยังไง ความหมายก็คือเอาส่วนที่มันมากกว่าตัวนี้ มากกว่าเส้นนี้ มากกว่าเส้นนี้ครับขึ้นไปข้างบน นะ แต่ก็ไม่เกินไม่เกินเส้นนี้ ไม่เกินเส้นนี้นะ แสดงว่าระบายตรงไหนครับ คือกรณีเท่ากับอ่ะมันจะเขียนเส้นธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นกรณีมากกว่าน้อยกว่าอะไรแบบเนี้ยครูก็สอนไปแล้วเนาะ มันจะต้องระบายในส่วนที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระบายตรงนี้ครับ นี่ คือส่วนนี้คือส่วนที่อะไรครับทำให้กราฟเป็นไง มากกว่า มากกว่าศูนย์และก็น้อยกว่าพายนะครับ และเป็นเส้นปะนะ เพราะว่ามันไม่ได้เอาเท่ากับนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ทีนี้ข้อสี่ให้ทำเป็นการบ้านครับทำเองนะครับ homework เนี่ยนะ ส่วน ส่วนข้อห้าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะ สรุปวันนี้มีการบ้านคือ ข้อไหนครับ ข้อสองนะครับ ในหน้ายี่สิบแปด แล้วก็ข้อสี่ในหน้ายี่สิบเก้านะ โอเค หวังว่านักเรียนจะทำนะครับ ถ้าไม่เข้าใจมาถามนะครับ หรือว่าเปิดดูคลิปย้อนหลังอีกรอบนึงนะ